สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราอยู่กันในเกม Destiny Girl นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นทีมลมนะคะ
この至高の預言者に運命を占ってほしくはありま
รอคอยวันนี้ ตัวที่เขาบอกว่าเป็นเทพลมเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ ทาเกนากะฮัมเบนะคะ หรือว่าที่เพื่อนๆเซิร์ฟนอกที่เล่นกันจะเรียกว่าทาเกนากะชิเกฮารุนะคะ สาวน้อยธาตุลมที่มีความสามารถพิเศษหลายอย่างเลยนะคะ ความสามารถที่โดดเด่นของเขาก็คือนี่เลย skill แรกนะคะ เขาสามารถสร้างโล่ลมให้กับตัวเองนะคะ พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะที่อยู่รอบๆตัวเขานะคะ ให้สามารถสร้างเกราะป้องกันตัวเองไม่ให้โดนการโจมตีของศัตรูได้นะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสายเวท ซึ่งยิ่งถ้า เอ ที เค เขาเยอะเนี่ยนะคะ จะทำให้โล่ลมเนี่ยมีความสามารถที่จะต้านทานพลังโจมตีของศัตรูเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพลังที่จะช่วยเสริมกับ skill นี้เนี่ยก็คือนี่ skill ที่สามนะคะ ทรมานจากที่สูง skill นี้เนี่ยจะทำให้ความสามารถของโล่ลมเนี่ยสามารถเข้าฉากต่อสู้มาแล้วนะคะ สามารถสร้างเกราะขึ้นมาเลย มีโอกาสที่จะแบบว่าขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็พลังที่จะต้านพลังโจมตีได้เนี่ยคือ สามร้อย เท่าของพลังโจมตีของเราเองด้วยนะ คือสามารถสร้างเกราะที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยอะ โดยที่ตัวนี้นะคะ ความสามารถเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับดาวของเขา ดาวเนี่ยพยายามทำให้ดาวของตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดจะใช้งานจริงจังนะ ต้องมีสามดาวขึ้นไป แต่วันนี้เรางบจำกัด ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถดันเขาให้ถึงสามดาวได้หรือเปล่านะคะ และความสามารถของเขาแถมอีกนิดนึงอ่ะ ก็คือสามารถทำให้ศัตรูมึนงงได้ด้วยนะคะ เออ เป็นไงล่ะ เป็นตัวลมที่ใครๆหลายๆคนนี่นะคะ อยากจะมีมากๆเลย เอาล่ะ ได้เวลาละ ตอนนี้เรามีงบแบบว่าค่อนข้างจำกัดจริงๆ เพชร ตอนนี้สะสมได้มาอีกนิดเดียวนะคะ ได้แค่ สองหมื่นสี่พัน แล้วก็มีม้วนที่ซื้อจากร้านรายวันเนี่ย สะสมมาเรื่อยๆนะคะ มีอยู่ สิบเจ็ด ม้วนเท่านั้นเอง แบบทุ่มเพื่อน้องเต็มที่เลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะดันดาวน้องไปได้ถึงเท่าไหร่ จากข้อมูลที่เขาว่ากันว่า มีประมาณ สองหมื่นสี่พัน เพชรเนี่ย มันจะดันได้แค่ดาวเดียวเท่านั้นเองนะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาลุ้นน่ะว่าเราจะสามารถดันน้องให้ดาวขึ้นสูงมากกว่าดาวเดียวได้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่เกลือนะ <laughs> ถ้าเกลือนี่คือได้แค่ดาวเดียวเต็มที่ <laughs> ลุ้นกันเลยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ม้วนคัมภีร์สีม่วง สุ่มก่อน สุ่มสิบครั้งรวดเลย ดูซิว่าจะออกหรือเปล่า ทาเกนากะฮัมเบ มาเลย ฮึบ โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> รวดแรก รวดแรกไม่ออกทองเลยด้วยอ่ะ เอ้ย ทำไมอย่างนี้ เอาล่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ แหม จะได้มากกว่าหนึ่งดาวซะหน่อย ไม่ออกนะ มาดูสิ รอบนี้ มีสีทองหนึ่งตัว ออกใครนะ
世の名は
ว้า
王リチャード一世。
ไม่ใช่ฮัมเบนะคะ
帝国の第一王女にして
ริชาร์ดริชาร์ดที่หนึ่งมา
王位を継承する者。
ตัวนี้เป็นธาตุแสงด้วย
この名は人類がいずれ故郷を解放することを示している。
ว้าวถือว่าเป็นตัวที่หายากเลยนะคะธาตุแสงธาตุมืด โอเค มา
覚えておくがいい。
เราจะลุ้นฮัมเบกันต่อ ฮัมเบ ออกมาก่อนการันตีเถอะนะ มาเลย ปึ๊บ อุ๊ย น้องยังคงไม่มา ฮัมเบจ๋า มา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  ฮึบ โอ้โห เกลือจริง ไม่น่ะ ฮัมเบ ออกมาเร็ว สีทองมาแล้ว ฮึบ โอ้โหย
に参加して
คนนี้ใครเอ
ラファエロ様の忠実な下僕になるといいわ。
่ย ราฟาเอลธาตุดินนะคะ ราชาแม่มด โอ้โหย แม่ ฮัมเบ ฮัมเบ มา ทองอีกแล้ว ทองอีกแล้ว ฮัมเบไหม ฮัมเบไหม ตริง อ้ามาแล้ว
はじめまして、リーダーさん。私の名は竹中半兵衛。
หนึ่งตัวนะคะฮัมเบตัวแรก
両親を探して聞いてまいりました。
มา
必ず。
ได้ลุ้นต่อ ได้ลุ้นต่อ ตอนนี้เพชรเหลืออีกเท่าไหร่ เก้าพันหนึ่ง มา ฮึบ สีทอง โอ๊ย ได้ ไม่ออกทองอ่ะ โอ๊ย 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 ก็ได้จากการันตีนี่แหละไหม <laughs> ไม่มานะ รอบนี้ก็ยังคงไม่มานะคะ อ่ะ ลุ้นรอบต่อไปกันเลยก็แล้วกัน ฮึบ อันนี้น่าจะได้การันตีแล้วล่ะหนึ่ง โอ้ คราวนี้มีสองนะ สอง สอง จะเป็นอะไร ฮัมเบหนึ่ง อีกตัวหนึ่งฮัมเบไหม
自己犠牲？
เอ้ย
それは最も愚かな行動だと思うけど。
ไม่ใช่ เป็นมอร์แกน่านะคะ นะ อย่างน้อย เราก็ได้ฮัมเบหนึ่งดาวชัวร์ๆละ โอ้ ตามที่เขาบอกกันไว้เลยนะว่า สองหมื่นหนึ่งพัน คริสตัลเนี่ย จะได้หนึ่งดาวแน่นอนจากตู้นะคะ เอาล่ะ <laughs> จริงด้วย เดี๋ยวรับฮัมเบอีกหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ ถ้ามีเพชรต่อนี่กดต่อไปแล้ว เอ้ย เหลือม้วนม่วงอีกนิดนึง ลุ้นกันแม่ อีกเจ็ดใบ มา อีกฮึบ อีกฮึบ เผื่อได้อีกสักนิดนึงนะคะ ก็ขึ้นเป็นสองดาว มาลุ้นต่ออีกสักหน่อย อือทองมา ใครเอ่ย โอ้โห ได้ฮันนิบาล โอเค ก็ยังโอเคนะ ได้ตัวแทงมา อึช โอ้โห มา ได้อีกสักตัว สักตัวไหม เฮ้ย หนึ่งม้วนเนี่ย ถ้ามันจะมา มันก็มา อืม บอกว่าแน่นอนจริงๆที่เขาจะไม่มาหาเรา อีกที หมดแล้ว เพชรหมดแล้ว ได้น้องมาแค่ดาวเดียวนะคะ ถ้าเกิดใครมีเพชรนะคะ กดต่อยาวไปเลยจนถึงสามดาวขึ้นนะ รับรองว่าตัวนี้ใช้แล้วโหดแน่นอนนะคะ นำทีมไปแบบว่าลุยด่านไปได้ยาวๆเลยนะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าเกิดชอบรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของ channel เรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย <laughs> เสือหลุด